มปลุกปลุกกูจะปลุกลูกพระนามพระเลขยันคาถากูจะปลุกเขี้ยวปลุกงากลัวพระฤาษีอุณโรตเทระประสิทธิให้แก่กูพุทธังสรติธัมมังสรติสังฆังสรติ อาปามัจจุปาทีมาสังอังคุสังวิทาปุกยปะอะสังวิสุโรอะปุสะภุพะ ภุพะสะปุอโลสุวิสังอสปุอโลสุวิสังอปุอโลสุวิสังอโลสุวิสังอโลสุวิสังอสุวิสังอวิสังอะอะสังวิ อิรชาคตารสติหังจโตโรทินังปิสัมละโลปุสัตปุโสมานาคริธาโทปะสัมสัมวิสาเทภะคะพุทปันตุธรรมควาโทโนอะมะมะวะอะวิโสนุสานุติ ติวาคพะโทพุทธังสานุตมวะเทถาสติรสามธรรมสาริปุโรตานุตอาทุวิการโรโตคะสุโนปันสัมนรจชาวิโทพุทธสัมมาสัมหังละอวาคพะโสปิติอิอิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญญุมาคตาอิติโพธิมนุปโตอิติปิโสจเตนะโมปิโยเทวามนุสสานังปิโยพรหมานมุตตะโมปิโยนาคะสุปันนานังปินินติยังนะมามิหังสุกิติมาสุภาจาโรสุสีละวาสุปากโตยตาติมาวะเจทิโรเกสะโลวาอสัมปิโตสุโธธนะสุโตพุทโธสุรักเคหิสุรักขิโตโสนาเมนะสุชาสังโทสทาโตหิทะ วิญญายุโตนะมามิมามหาลาภาอิติพุทธสะสุวรรณังวารัชตังวามะนิวาทะนังวาพีชังวาอัตถังวาปัตถังวาเอหิเอหิอาคัตเฉยยะ อิติมีมานะมามิหังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาบิดารักษามารดารักษาพระอินทร์รักษาพระพรหมรักษาครูบาอาจารย์รักษาอิมังกายะพันธนัง อาทิฏฐามิโสทายะอิติภะควานะปริสุทโธกูจะพลิกโมให้เป็นนะ